ครับ สวัสดีครับ ก็สวัสดีน้องๆนะครับ เพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอีกคลิปหนึ่งสำหรับคลิปนี้เนี่ยในเกม Line Ranger เนี่ยผมก็จะมาสุ่ม Gacha ให้ดู ตัวเนี้ยนะฮะเป็นคลิปที่ 3 ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วเนี่ยผมสุ่ม Gacha รับตรุษจีนไป อันนี้ก็ยังอยู่ในวันเดียวกันนะฮะ แต่ว่าในส่วนของคลิปนี้เนี่ยผมบอกตรงว่าจะสุ่มแบบว่าจะวัดดูฮะ จากคราวที่แล้วเนี่ยผมสุ่มแบบ 300 รูบี้ก็คือ6บวก1บอกตรงฮะ ไม่ได้ฮะ ไม่ได้อัลต้า ไม่ได้ตัวที่อยากได้ก็คือเจ้ากวักทอง นะครับ แต่ก็ได้เจ้าดาเนียลในส่วนของ 8 ดาวมานะครับ เดี๋ยวเราลองเปรียบเทียบกันดูฮะ ว่าตัวนี้เนี่ยสุ่มแบบครั้งละ 50 เนี่ย ก็คือได้แค่ 6 ตัวเนี่ย มันจะดีกว่าเดิมไหมนะครับ แต่ตอนนี้นะฮะ สังเกตเพชรผมเนี่ยจะอยู่ที่ 297 นะครับ ขาดอีก 3 เพชร แต่ทีเนี้ยผมก็คือสะสมในสมุดสะสมเนี่ยนะฮะ สะสมครบไปแล้ว ก็คือได้ระดับสูงสุดไปแล้วเนี่ย ระดับแม็กไปแล้วเนี่ยตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมไล่ดูแป๊บหนึ่ง ก็จะได้อยู่5เพชรนะฮะ ก็ผมก็ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ค่อยๆทยอยสะสมไปครับ ไม่ต้องรีบ เล่นไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้ซีเรียส บอกตรงๆว่าเล่นไปแพ้มากกว่าชนะ ถึงจะเป็น master แล้วก็ตาม แต่ก็หมดเงินไปเยอะนะฮะ บอกไว้ก่อนนะฮะ ผมเนี่ยเติมไปเยอะนะฮะ ก็เติมเพชรเอาฮะ เราหาไม่เก่งครับ เราก็เติมเอา เพลินๆครับ สนุกสนาน ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ เล่นแก้เซ็ง แก้เซ็งจนแฟนด่าครับบางที <laughs> นะฮะ แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวผมไล่ดูหน่อย ผมมีอยู่ตัวหนึ่งแล้ว ที่ผม ทำได้เป็น ระดับ ครบ 5 ดาวไปแล้ว ก็คือผสมกันครบ ผสมครบ 4 ครั้งไปแล้วนะฮะ แป๊บหนึ่งครับ ใกล้แล้ว อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย นะครับ แหม หายากจริงๆ เปิด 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 โอ้โห นี่ก็นี่ฮะ มาแล้วฮะ ตัวนี้นะฮะ จะเห็นเพชรจะสว่างขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็คือเรามากดรับ 5 รูบี้ ครบแล้วครับผม ไปลุยกันครับ มาลุยกันครับ Gacha รับตรุษจีนนะครับ ดูซิ ว่าจะเป็นยังไง นะครับ ในส่วนของ Gacha รับตรุษจีน เข้ามาที่ Gacha เลยครับ ผมบอกครับ ไม่มีการ ใส่สูตรนะฮะ ผมกดเลยฮะ กดมาเต็มๆเลยฮะ ก็ลองดูฮะ อย่างนี้เราก็จะ เสียไป 1 ผมเอาเลยครับ ลองดูฮะ ลองดูครับ ไปแล้วฮะ ตัวแรกนะครับ มาแล้วครับผมลุ้นหน่อยครับ ช่วยลุ้นนิดนึง โอ้โห โคบี้ผู้น่ารัก ลองไปต่อครับ ตัวที่2ได้6ดาวมา เฮ้ย ปวดเฮด ปวดเฮด โอ้โห สุดยอด ผมได้แล้วครับ กวักทอง โอ้โห นี่ผม เฮ้ย สุ่มหมดไป เดือนนี้นี่หมดไป เป็นเงินนี่ก็ 3,000 แล้วมั้งครับเนี่ย มาแล้วครับ ตัวนี้ผม คือหวังอยู่ฮะ คือไม่รู้ว่ามันอ้วน ชอบ กุ้งกิ้ง กุ้งกิ้ง เฮ้ย เย้ ยังเหลืออีก4ครั้งครับ ยังเหลืออีก4ครั้ง ลุ้นกันต่อฮะ ลุ้นกันต่อ ตัวที่3 ไปครับ ตัวที่3นะครับ มาละ เฮ้ย เย้ ฮึด โอ้โห ฟรีแลนด์ไวส์ โอ้โห 7ดาว โอเคฮะ ไปอีกฮะ ไปอีก ฮึบ ตัวที่4มาแล้วครับ ช่วยลุ้นนิดนึงครับผม เอ้า นี่มัน ผมเครียดเลย <laughs> อ้าว 5ครับ ไป ขอ8ดาวสักตัวนึงเลยครับ บาวไวท์ไทเกอร์ผสมอยู่ รออยู่ครับเนี่ย ยังไม่มีกับเขา โอ้โห คาวบอยเจสสิก้า ได้8ดาวจริงๆครับ แต่ว่าเป็น8ดาวคาวบอยเจสสิก้า อ่ะ ก็เอาครับ เอา ก็ต้องเอาอะครับ คาวบอยเจสสิก้าก็เอาครับ ก็น่าจะเหลืออีก1ตัวนะฮะ ตัวสุดท้ายถ้าผมจำไม่ผิด ก็เดี๋ยวลองกดดูถ้าไม่หมดแล้วก็หมดแล้วนะฮะ หุย ไปครับ ไปต่อ ฮึด ตัวสุดท้าย ครับผม ช่วยลุ้นผมหน่อยนิดนึง เอาต้า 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 โอ้โห แซนเด็กแว้น แม่งแว้นไปปากเกร็ดหรือเปล่าครับเนี่ย เฮ้ย โอเคครับ น่าจะหมดแล้วล่ะครับผม โอบี้คุณไม่พอแล้ว โอ้โห สุดยอดครับ ลองมาเช็คครับ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นฮะ ตื่นเต้นจริงๆ มาเช็คดูครับ ผมไอ้แมวกวักทอง ได้มาแล้วครับ ผมประสบความสำเร็จจนได้ ลองดูครับล่าสุดแซนนะครับ ก็คือได้ในส่วนของ 7 ดาว 1 ตัวนะครับแซน 8 ดาว 1 ตัวเจสสิก้า 6 ดาว 1 ตัวโคบี้นะครับ แล้วก็ 7 ดาวอีก 1 ตัวไว้แล้วก็ เซลลี่แมวกวักทองครับตัวนี้ เย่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 มาแล้วครับ อ๋อ แล้วก็ได้ในส่วนของโคบี้มาอีก 1 ตัว โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็มาสุ่ม Gacha ดู ก็เพื่อนๆลองเปรียบเทียบ 2 คลิปกันดูนะฮะ ว่าตัวไหนคุ้มกว่า แต่ที่ผมสุ่มมาเนี่ย ระหว่าง 300 รูบี้ 6+1 เนี่ยนะฮะ กับในส่วนของครั้งละ 50 รูบี้เนี่ย บอกตรงๆนะครับ ครั้งนี้เนี่ย 50 ผมคุ้มกว่าครับ แล้วก็เจ้าตัวแดเนียลที่ผมเป็น 8 ดาว Ultra เนี่ย ผมก็ได้จากการสุ่ม 50 นะฮะ <laughs> ไม่ได้จากการสุ่ม 6+1 ก็แปลว่ามันอาจจะ 6+1 ก็คือได้ตัวเยอะมากกว่าตัวหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ว่าโอกาสก็แล้วแต่ดวงครับผม ก็ขอบคุณนะฮะ แล้วก็ฝากติดตามช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็มีอะไรดีๆ เด็ดๆ ในส่วนของ Line Ranger จะมาแนะนำเพิ่มเติมครับ กับ Line Ranger by Eak Channel สวัสดีครับผม